สวัสดีค่ะ พี่แอลจาก iamcrossstitch นะคะ วันนี้ พี่แอลจะมาดูพี่สาวเย็บหมอน เป็นภาพสแกนรูปเหมือนแบบพิมพ์ลายค่ะ ปักเสร็จแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาไปใส่กรอบ ก็เลยมาให้พี่สาวมาเย็บเป็นหมอน จะเสร็จแล้ว เย็บเสร็จก็ต้องมาพงริม คนเย็บเหงื่อตก อากาศร้อนเหลือเกิน เหงื่อตก อันนี้คือพงริม พี่ติ๋มพงริมเพราะอะไรกันลุ่ยใช่ไหม กันลุ่ย พี่สาวคนนี้จะเป็นคนที่เย็บงานให้ลูกค้านะคะ เวลามีหมอน ถุงผ้าแล้วก็กระเป๋าซิปนะคะ เสียงจะเบาหน่อยนะคะ ไม่ได้ติดไมค์ แม่ค่ะ แม่พี่แอลเองกำลังยัดไส้ในใยสังเคราะห์ให้ลูกค้า ลูกค้าทุกคนต้องผ่านการยัดไส้ในจากแม่ <laughs> อันนี้กำลังทำไส้ในหมอนให้พี่แอลอยู่ ใส่ไส้ในใยสังเคราะห์เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดู โอ้ ตบตบตบ <laughs> ไหนพี่ติ๋มหันมาหน่อย ข้างหลังเป็นรูปหมีแต่ข้างหน้าเป็นรูป พี่แอลเอง น่ารักอ่ะ <laughs> หมอนสวย โอเค ขอบคุณค่ะ